ถ้าจะเปรียบเทียบ จิตของพระนิพพานก็เหมือนจอโทรทัศน์ที่ปิด ที่ปิดเครื่อง พอปิดเครื่องปั๊บนี้ก็จะไม่มีรูปอะไรต่างๆปรากฏขึ้นมาในจอ จอจะว่างท่านถึงเรียกว่าสุญญัง ว่างจากอารมณ์ต่างๆว่างจาก อะไรต่างๆที่มาสร้างความทุกข์ให้แก่ใจ เหลือแต่ความสุขเพียงอย่างเดียวที่เกิดจากความว่างนี้เองเกิดจากความสงบนี้เอง นี่นี่คือธรรมชาติของจิต จิตจะสุขอย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อจิตว่างจากทุกสิ่งทุกอย่าง ว่างจากอารมณ์ต่างๆว่างจากความอยากความโลภต่างๆว่างจากอวิชชาโมหะ จิตก็จะมีแต่ความสงบมีแต่ความสุข